สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement อี พี นี้กลับมาพบกับยิ้มหวานที่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านสวยทำเลดีกันค่ะ และวันนี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านพฤกษาเทพารักษ์เมืองใหม่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสอง ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเพียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีอยู่ในแหล่งชุมชน และก็รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งศูนย์การค้าโรงพยาบาลและสถานศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเกวลินวิทยามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เทสโก้โลตัสบางบ่อ โรงพยาบาลบางบ่อ และตลาดสอเสริมสุขค่ะ ด้านในโครงการเองนะคะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ เพราะเขาออกแบบมาให้พื้นที่นะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ นานาพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ และก็มีพื้นที่ส่วนกลางรายล้อมนะคะ ตัวของหมู่บ้านเลย ด้านในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการลูกบ้าน ทั้งระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ และก็มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ดูแลความปลอดภัยลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่น เครื่องออกกำลังกาย ให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการกันค่ะ และสำหรับบ้านที่จะพาไปชมในวันนี้ เป็นบ้านทาวน์โฮมหลังมุม อยู่ใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางทำเลดีมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตามมาเลย ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านเลขที่ สองเก้าเก้าทับเจ็ดสี่ ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นหลังมุมนะคะ อยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเลยแหละค่ะ และยังมี area ข้างๆของตัวบ้าน สามารถที่จะใช้ทำสวนนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวได้ด้วย บริเวณด้านหน้าสามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ และมีพื้นที่นะคะขนาด ยี่สิบสองจุดเก้า ตารางวา ด้านในมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตามยิ้มมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งเป็นพื้นที่กับห้องรับแขกนะคะ มุมนั่งเล่นค่ะ เพิ่มเติมโซฟาโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ของได้ค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยสามารถที่จะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านได้แบบสบายๆ และความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ อยู่รอบๆของตัวบ้าน ที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของการรับแสงจากธรรมชาติ และก็รับลมได้ดีเลยล่ะค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยค่ะได้มีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งพื้นและก็หลังคา รวมถึงการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนค่ะ top และก็ซิงค์ล้างจานด้วย คุณผู้ชมสามารถเนี่ยค่ะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์นะคะเข้าของเครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงตู้เก็บของเข้ามาได้ค่ะ ใช้ทำเป็นพื้นที่ในการประกอบอาหารกับครัวไทยนะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นค่ะ เพราะเขามีประตูนะคะปิดกั้นกลิ่นเข้าไปรบกวนภายในตัวบ้าน พร้อมกับนะคะบริเวณด้านหลังเนี่ยยังสามารถที่จะเปิดประตูเชื่อมไปยังนะคะรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใต้บันไดขนาดกว้างค่ะ ใช้เป็นมุมนะคะในการเก็บของต่างๆได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้นสองกันต่อตามมาเลยค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีพื้นที่ขนาดกว้าง วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะ King Size และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษนั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์รอบๆตัวห้อง เปิดรับลมและก็รับแสงจากธรรมชาติ รวมถึงเป็นวิวนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลางด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่นะคะกับห้องนอนสำหรับสมาชิก วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต เพิ่มตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ หรือบ้านไหนที่มีสมาชิกไม่เยอะ ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องพักห้องทำงานหรือว่า walk-in closet ก็ได้ค่ะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมและก็รับแสงจากธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ ที่ชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ใช้ร่วมกันพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครัน
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา เทพารักษ์-เมืองใหม่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสอง เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลบางบ่อ ขับตรงไป เก้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนโครงการพฤกษา ขับตามทางไปอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management TikTok แจมอยากมีบ้าน และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะ ที่เรารวบรวมนะคะทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่าไว้กว่า สองพัน รายการค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านทางระบบ Android และ iOS ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากนัดชมสถานที่จริง ก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเลยนะคะ เรายังมีบริการค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ อี พี หน้ายิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวยทำเลดีที่ไหนกันต่อ อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ